พอพูดถึงชื่อ แอนสท์ มัค สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงก็น่าจะเป็นมัคหนึ่งใช่ไหมครับ ความเร็วเสียงนั่นเอง แต่ถ้าบอกว่าชายคนนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นคนที่เข้าไปสั่นคลอนรากฐานของวิทยาศาสตร์ทั้งระบบเลย แถมยังเป็นแรงบันดาลใจทางปรัชญาให้กับไอน์สไตน์ด้วยล่ะครับ น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักคิดคนสำคัญคนนี้กัน เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่ต้องบอกว่าท้าทายความคิดกันสุดๆเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เราเชื่อมั่นมาตลอดเนี่ย มันไม่ใช่การเดินทางเพื่อค้นหาความจริงสูงสุดที่สมบูรณ์แบบ แต่กลับเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่ง เพื่อความอยู่รอดทางชีววิทยาของเราเท่านั้น นี่แหละครับคือหัวใจของความคิดที่เรียกว่า ปฏิวัติวงการของ Ernst Mach เลย คือต้องย้อนกลับไปในช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 นะครับ ตอนนั้นน่ะฟิสิกส์นี้กำลังพีคสุดๆเลย แต่ท่ามกลางความรุ่งเรืองนั้น ก็มีนักคิดคนหนึ่งที่มองสวนทางออกไปเลย เขาคนนั้นก็คือแอนสท์ มัคนี่แหละครับ เขามองว่าวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะฟิสิกส์หรือจิตวิทยา มันก็คือผลผลิตของวิวัฒนาการ เป็นแค่เครื่องมือที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เพื่อช่วยให้เราปรับตัวเข้ากับโลกได้ดีขึ้นก็เท่านั้นเอง นี่คือคำพูดของมัคเองเลยนะครับ ที่สรุปแนวคิดของเขาได้แบบคมคายมาก เขาเชื่อแบบสุดๆเลยว่า กุญแจที่จะไขความลับของวิทยาศาสตร์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในห้องทดลองฟิสิกส์อย่างเดียว แต่มันซ่อนอยู่ในชีววิทยา และที่สำคัญที่สุดคือ การวิเคราะห์ประสาทสัมผัสของเราเองนี่แหละครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเอิร์นสท์ มัคคือใครกันแน่ เขาเป็นแค่นักฟิสิกส์หรอ ไม่ใช่เลยครับ คือเขาเป็นนักฟิสิกส์ที่ศึกษาเรื่องความเร็วเหนือเสียง นั่นก็ใช่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นนักจิตวิทยา ผู้บุกเบิกทฤษฎีสำคัญสำคัญด้วย แถมยังเป็นนักปรัชญาที่ก่อตั้งปรัชญาวิทยาศาสตร์อีก และที่พีคที่สุดก็คือคำวิจารณ์ของเขาที่มีต่อนิวตันเนี่ย กลายเป็นรากฐานสำคัญให้ไอน์สไตน์เอาไปต่อยอดเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพได้ คือเป็นคนที่เชื่อมโยงศาสตร์ต่างๆ เข้าด้วยกันได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ เอาละครับ เพื่อให้เราเข้าใจแนวคิดของมักได้ง่ายขึ้นนะ เรามาเริ่มจากหลักฐานชิ้นแรกที่มันจับต้องได้ง่ายที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องที่ว่าดวงตาของเรานี่แหละ มันโกหกเราได้ยังไง ลองดูภาพนี้กันนะครับ สังเกตตรงรอยต่อระหว่างแถบสีเทาแต่ละแถบ เห็นอะไรไหมครับ หลายคนน่าจะเห็นเหมือนมีเส้นบางๆ ที่สว่างกว่า หรือไม่ก็เข้มกว่าความเป็นจริง แทรกอยู่ตรงขอบ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วน่ะ มันไม่มีเส้นพวกนั้นอยู่เลย นี่แหละครับ คือภาพลวงตาที่เรียกว่า Mach Brands ซึ่งเป็นการค้นพบของเขาเองเลย แล้วคำถามคือมันบอกอะไรเราได้บ้าง มักมีคำพูดเด็ดๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเรตินาของเราเนี่ยมันทำการย่อส่วนและล้อเลียนความเป็นจริง ความหมายก็คือ ประสาทสัมผัสของเรา มันไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกล้องถ่ายรูปที่ซื่อสัตย์นะ ที่แบบเห็นอะไรก็บันทึกไปแบบนั้นเป๊ะๆ ไม่ใช่เลยครับ แต่มันกลับประมวลผล ตีความ หรือแม้กระทั่งบิดเบือนข้อมูลซะก่อน ก่อนที่จะส่งไปให้สมองของเราเสียอีก ปรากฏการณ์นี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดแนวคิดที่เรียกว่าการรับรู้เชิงสัมพันธ์ขึ้นมา พูดยังไงก็คือ สิ่งที่เราเห็นน่ะ มันไม่ใช่ค่าสีเทาที่แท้จริง แต่เราเห็นความแตกต่าง หรือ contrast ระหว่างสีเทาที่อยู่ติดกันต่างหาก เพราะอะไร เพราะระบบประสาทของเรา มันวิวัฒนาการมาเพื่อเน้นจับความแตกต่างครับ ซึ่งมันสำคัญต่อการอยู่รอดมากกว่าการไปรู้ค่าที่แท้จริง นี่คือการปรับตัวทางวิวัฒนาการล้วนๆเลย เอาละครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่า แม้แต่การมองเห็นของเรามันยังบิดเบือนความจริงเพื่อความอยู่รอดเลย เราลองมาขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นกันดีกว่า ว่าแนวคิดนี้มันจะถูกเอาไปใช้กับวิทยาศาสตร์ทั้งระบบได้ยังไง และนี่ก็คือหัวใจหลักในปรัชญาของมักเลยครับ ที่เรียกว่าทฤษฎีวิทยาศาสตร์เชิงชีวเศรษฐศาสตร์ เขาบอกว่าเป้าหมายของวิทยาศาสตร์น่ะไม่ใช่การไปค้นหาว่าอะตอมหน้าตาเป็นยังไง หรืออวกาศคืออะไรกันแน่ แต่คือการสร้างแผนที่ในหัว หรือโมเดลทางความคิดที่มันเรียบง่ายที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อให้เราเข้าใจโลกและเอาตัวรอดได้ มันคล้ายๆ กับการที่เราพยายามหาทางลัด เพื่อทำความเข้าใจข้อมูลมหาศาลในยุคนี้เลยครับ ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องของความประหยัดทางความคิดนั่นเอง คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำแนวคิดของเขาให้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับ เขาบอกว่าภารกิจทางชีวภาพของวิทยาศาสตร์ ก็คือการมอบเครื่องมือให้มนุษย์ เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุด ไม่มีอุดมคติอื่นใดอีกแล้ว พูดง่ายๆก็คือ วิทยาศาสตร์มันเป็นเครื่องมือครับ ไม่ใช่คัมภีร์ที่บอกความจริงสูงสุด มักมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็โผล่ขึ้นมานะครับ แต่มันอยู่บนเส้นทางของวิวัฒนาการที่ยาวนานมาก เริ่มจากสัตว์ชั้นต่ำที่ใช้แค่ปฏิกิริยาสะท้อนง่ายๆ เพื่อปรับตัว ขยับขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น ก็เริ่มมีความทรงจำ พอมาถึงมนุษย์ เราก็มีการสื่อสารสร้างเป็นความรู้และวัฒนธรรม และสุดท้าย วิทยาศาสตร์ก็คือขั้นสุดของกระบวนการนี้ คือการปรับตัวที่ทำอย่างมีสติและมีระบบแบบแผนนั่นเองครับ ทีนี้พอเอาปรัชญาที่ว่านี้ไปใช้กับฟิสิกส์ ผลที่ได้ก็คือ มันเข้าไปสั่นสะเทือนรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้นเลยครับ นั่นก็คือฟิสิกส์ของนิวตัน และที่สำคัญมันได้จุดประกายความคิดให้กับนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 ด้วย ตรงนี้คือจุดที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ คือนิวตันเชื่อว่าอวกาศหรือ space เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เป็นเหมือนเวทีว่างๆ ที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่มักกลับโต้แย้งว่าไม่ใช่ อวกาศน่ะไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่คอนเซปต์ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุต่างๆ เท่านั้น ถ้าไม่มีวัตถุก็ไม่มีอวกาศ จบเลยครับ และไอเดียนี้ล่ะครับ ไอเดียที่ว่าอวกาศและเวลามันไม่ใช่สิ่งสมบูรณ์ ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว มันได้กลายเป็นรากฐานทางปรัชญาที่สำคัญมาก ๆ ที่ไอน์สไตน์นำไปพัฒนาต่อยอด จนกลายเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพอันลือลั่นนั่นเองครับ และด้วยหลักการเดียวกันนี้เป๊ะๆเลยครับ มักก็เลยต่อต้านแนวคิดเรื่องอะตอมในยุคนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อนะ แต่เขามองว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ไม่ประหยัด คือมันซับซ้อนเกินไป และที่สำคัญคือมันไม่สามารถรับรู้ได้โดยตรงผ่านประสาทสัมผัส ซึ่งมันขัดกับหลักการความประหยัดของความคิดที่เขายึดมั่นนั่นเอง มีเรื่องเล่าว่า ตอนที่เขาโต้วาทีกับมักซ์พลังค์นักฟิสิกส์อีกคนที่สนับสนุนทฤษฎีอะตอมอย่างเต็มที่ มักได้ประกาศกร้าวกลางวงเลยว่า ผมขอเลือกอิสรภาพทางความคิด โอ้โห คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาแน่วแน่ในหลักการของตัวเองขนาดไหน แม้ต้องยืนอยู่คนเดียว สวนกระแสกับคนทั้งวงการฟิสิกส์ก็ตาม มาถึงตรงนี้ แล้วสุดท้ายมรดกที่ชายผู้คิดต่างคนนี้ทิ้งไว้ให้กับโลกเรามีอะไรบ้าง ต้องบอกเลยครับว่ามันกว้างขวางและน่าประหลาดใจกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย คืออิทธิพลของเขานี่มันไปไกลมากครับ ในทางฟิสิกส์แน่นอนว่าเรื่องอากาศพลศาสตร์นี้ขาดเขาไม่ได้เลย ในทางปรัชญาเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กลุ่มเวียนนาเซอร์เคิลส่วนทางจิตวิทยา เขาก็เป็นเหมือนต้นธารของทฤษฎีเกสตัลต์แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือเรื่องการเมืองครับ แนวคิดของเขาทรงอิทธิพลขนาดที่ว่า เลนิน ผู้นำโซเวียตในตอนนั้น ต้องเขียนหนังสือทั้งเล่มออกมาเพื่อวิจารณ์เขาโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะมองว่าปรัชญาของมาร์กซ์นี่เป็นอันตรายต่อลัทธิมาร์กซิสต์ คิดดูสิครับว่าความคิดของคนคนเดียวมันส่งผลกระทบไปได้กว้างขนาดไหน และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่มรดกของมาร์กทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกัน คือ ถ้าวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมา มันเป็นแค่ผลผลิตของวิวัฒนาการ เป็นแค่เครื่องมือที่ชีวภาพของเราสร้างขึ้นมาเพื่อความอยู่รอด คำถามก็คือ แล้วมันจะสามารถพาเราไปให้พ้นจากมุมมอง และข้อจำกัดทางชีวภาพของเรา เพื่อไปเจอความจริงสูงสุดที่แท้จริงได้จริง ๆ หรือ เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราต้องกลับมามองวิทยาศาสตร์ในมุมใหม่ แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแหละครับ